สวัสดีค่ะพี่น้อง ลูกน้ำ ผู้สาวขาเลาะ JO1 Official นะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากถึงบอสโจค่ะพี่น้อง เมื่อคืนลาวไปขึ้นวงสอง สาวน้อยลำเพลินโชว์ คนอาญะ อยู่ใต้สะพาน อยู่ใต้สะพานแขวนแม่นบ่พี่น้อง มื้อวานนี้ ฝากถึงบอสโจ เห็นบอกว่าไปขึ้นสาวน้อยลำเพลินโชว์คนอาญะ แล้วบอกว่าถ้าเป็นจั่งซี้แล้ววงหนึ่งอุ๋งอิ๋งบริหารดูแลไปโลดเด้อลูกเด้อ พ่อสิอยู่วงสองดอกพะนะ ว่าจั่งซั้นซั้นเด้ เมื่อคืนนี้ที่ลาวโพสต์ลง พี่น้อง สิบอกว่า บอสโจ ข้อยสิบอกเจ้าว่า เจ้าคิดถูกต้องแล้ว ที่เจ้าสิเสียสละวงหนึ่งให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดูแลแทนต่อจากนี้เป็นต้นไป เจ้าคิดถูกต้องแล้ว เพราะว่าหยัง วงหนึ่งทุกมื้อนี้เขาเจ้าบ่ต้องการเจ้าแล้ว บอสโจเอ้ย ไปอยู่วงหนึ่งเนี่ย เขาไปเล่นอยู่ไส มื้อใดที่บ่มีเจ้า คนอาญะคือเก่า บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอิหยังกับเจ้าเลย แม่นเจ้าบ่ไปก็บ่มีประโยชน์ คนเบิ่งเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ผู้เบิ่งผู้ชมเขาเจ้ามาเบิ่งสาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยวงหนึ่งนี่ เขาบ่ได้ต้องการอยากสิมาเบิ่งเจ้า เขาสิลูกเจ้าภาพเพิ่นจ้าง เพราะว่ามีอุ๋งอิ๋งเป็นผู้บริหารวง เจ้าเข้าใจบ่ เขาเจ้ามาเบิ่ง FC แฟนคลับ เขาเจ้ามาเบิ่งนี่ เขาเจ้ามาเบิ่งอุ๋งอิ๋ง เขาเจ้าบ่ได้มาเบิ่งเจ้าเลย เจ้าอยู่วงสองถูกต้องแล้วบอสโจ เสียสละให้กับอุ๋งอิ๋งน่ะ วงหนึ่งน่ะถูกต้องแล้ว เมื่อคืนนี่วงหนึ่ง อายะ บ่มีเจ้าคนก็หลายคือเก่า นั่นละ เจ้าไปอยู่วงสองนั่นละ ถูกต้องแล้ว เจ้าคิดถูกต้องแล้วบอสโจ เจ้าคิดถูกต้องแล้ว <laughs> เจ้าคิดถูกแล้วบอส อยู่วงสองนั่นล่ะ เป็นตัวชูวงของวงสองนั่นล่ะ นั่นล่ะ วงหนึ่ง อันนี้ละ วงหนึ่งเจ้าก็ให้อุ๋งอิ๋งดูแลไปนั่นล่ะ ถูกต้องแล้ว เจ้าคิดถูกต้อง ข้อยอยากให้เจ้าคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่โดนแล้วเด้ ตั้งแต่เปิดสาวน้อยลำเพลินโชว์ ตั้งแต่มีวงสองทีแรกพุ้นน่ะ ข้อยอยากให้เจ้าคิดตั้งแต่แรกๆ พุ้นล่ะ เอ้า มื้อใดสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่มีวง บ่มีงาน เจ้าก็พุ้น รถแห่พุ้น รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองพุ้น ไปร้องเพลงอยู่รถแห่พุ้นน่ะ มื้อใดบ่มีงานวงสองนั่นน่ะ <laughs> วงหนึ่งเจ้าบ่ต้องไปดอก วงหนึ่งมีอุ๋งอิ๋งดูแลอยู่ อุ๋งอิ๋งเอาอยู่ เป็นผู้นำเสริมทัพของวงหนึ่ง ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่ง แม่นบ่พี่น้อง พี่น้องคิดคือกันกับลูกน้ำบ่ วงหนึ่งนี่ เมื่อคืนเขาเจ้าก็ลำเรื่องแก้วหน้าม้า โอ้ย เอฟซีแฟนคลับหัวแตก หัวแตก แอ่งผู้พากย์ฉากหกแหม พระฤาษีโตนฮ้านแหม เมื่อคืนเด้ เมื่อคืนคือจั่งได้ว่า อันฤาษีถืกเกิบดึก ถืกอันเขาเจ้าเอาเกิบดึกบ่ คือจั่งใดเมื่อคืน <laughs> นี่ละวงหนึ่ง เมื่อคืนคนกะอายะวงหนึ่งน่ะ บ่มีความหมายเลย ถ้ามีบอสโจอยู่นั่นน่ะ อุ๋งอิ๋ง เงาะน้อย พ่อกานต์ชัย เสี่ยนุ่นก็อยู่หั่น พี่วัดศิวดล พี่สุสายใย น้องอ๋อมแอ๋ม หมู่นั่น แค่นี้ก็เลิศพอแฮงแล้ว บ่มีบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่ง เขาเจ้าก็ไปได้สวย เจ้าภาพเขาเจ้ามาจ้าง เขาเจ้าก็มาจ้างนำอุ๋งอิ๋ง บ่แปลกเลย มื้อวานข้อยไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่อยู่แถวนั้น เขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าบ่รู้จักบอสโจ เขาเจ้ารู้จักแต่อุ๋งอิ๋ง บ่ฮู้เลยว่าบอสโจเนี่ยเป็นผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่ง มีแต่คนเข้าใจว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งเนี่ยเป็นวงของอุ๋งอิ๋ง เด้อแหละ เจ้าเข้าใจบ่บอสโจ คลิปนี้ฝากถึงบอสโจแค่นั้นพี่น้อง <laughs> วงหนึ่งน่ะ บ่ได้ต้องการเจ้าแล้ว เจ้าเข้าใจบ่ เจ้าไปอยู่วงสองน่ะ คิดถูกต้องแล้ว เจ้าบ่ต้องย้านว่าสิบ่มีแม่ฮักแม่ยก เอฟซีแฟนคลับ เขาเจ้าก็นำไปคือเก่า เห็นบ่เมื่อคืนเนี่ย เจ้าไปอัดคลิปอันสัมภาษณ์ เอฟซีแฟนคลับ เขาเจ้าก็ว่ามาเพราะบอสโจเด้นี่ เห็นบ่นั่น บอสโจ บอสโจ เห็นบ่นั่นน่ะ เขาเจ้าก็มาขอถ่ายรูปนำเจ้า บอสโจ เห็นบ่เมื่อคืนนั่นน่ะ ซึ่งปรากฏการณ์มันต่างกันกับอยู่วงหนึ่งเด้ เจ้ามาอยู่วงสองน่ะ เจ้าอยู่วงหนึ่ง เจ้าบ่มีผู้ใดมักเจ้า มันบ่มีผู้ใดมักเจ้า เอฟซีแฟนคลับเขาเจ้าก็บ่รู้จักเจ้า วงหนึ่งนั่นน่ะ มีแต่ส่วนน้อย พอเจ้ามาอยู่วงสองแล้ว เอฟซีเขาเจ้ารู้จักหลาย เจ้าเริ่มมีกระแสก็ย้อนว่าเจ้ามาอยู่วงสองนั่นแหละ คิดถูกต้องแล้วบอส เจ้าปักหลักอยู่วงสองเลย เจ้าบ่ต้องมาเบิ่งวงหนึ่ง มื้อนี้ก็อยู่ไสก็สมุทรปราการว่าติ สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่สมุทรปราการ นั่นละเจ้าก็นำไปอีก เจ้าบ่ต้องเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เจ้าต้องเอิ้นว่าตัวเจ้าเนี่ยเป็นผู้นำทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นตัวชูวงของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เจ้าเข้าใจบ่บอส <laughs> ถ้าเจ้าอยากสิมาวงหนึ่ง เจ้าก็มาได้เพียงแค่เป็นแขกรับเชิญแค่นั้น อุ๋งอิ๋งเชิญเจ้ามื้อใดเจ้าถึงมาวงหนึ่งได้ ส่วนเรื่องค่าโตนี่ก็ขึ้นอยู่กับลูกสาวว่าลูกสาวสิให้ค่าโตเจ้าจักบาท <laughs> ข้อยอยากหัวพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนลาวก็ได้มาลัยหลายแฮง อยู่วงสอง ไปอยู่วงหนึ่งเจ้า ลาวบ่ได้จักบาท ตะลุโตนลุโตน <laughs> นั่นล่ะ อยู่วงหนึ่งนั่นล่ะ บ่มีประโยชน์อิหยังดอก พี่น้องคิดเห็นว่าจั่งใด คิดกันคือกันบ่กับข้อยน่ะ ถ้าผู้เจ้าคิดเห็นคือจั่งกับข้อยเนี่ย คอมเมนต์มาหลายๆ ให้ลาวได้ฮู้ว่าวงหนึ่งบ่ต้องการเจ้า บ่ต้องการบอสโจเลย วงหนึ่งนั่นน่ะ วงหนึ่งน่ะ ยกให้อุ๋งอิ๋งอะถูกต้องแล้ว แม่นบ่พี่น้อง ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้แค่นี้ล่ะ บอสโจเอ้ย สวัสดีจ้า